เสริมหน้าอกครั้งนี้เพื่อมงเท่านั้น และบอสจะปฏิเสธหนูไม่ลง รอดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จินนี่นะคะพี่ๆผู้เข้าประกวด Miss Grand สกลนคร 2024 นะคะ ก็เข้ามาปรึกษากับคุณหมอเรื่องทำหน้าอกที่ The Art Clinic ค่ะ คือหนูเป็นคนหน้าอกเล็กแล้วก็ตัวผอม หนูก็ได้เป็น 255 cc ของ Motiva Ergonomic 1 นะคะ เพื่อมงเท่านั้น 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 รอดูเลยค่ะ คนมีมงเขาทำนมที่นี่กัน เจนี่ เจนนิเฟอร์ ณปภัส รุ่งโรจน์ มิสแกรนด์สกลนคร หลังทำไปนะคะใช้ชีวิตง่ายมากๆ ที่นี่คือทำออกมาแล้วคือกลับบ้านได้เลยไม่มีสายเดรน แล้วก็ไม่เจ็บด้วยค่ะ ไม่ทรมานเลย ใครที่ไม่มั่นใจในหน้าอกของตัวเอง หรือว่าอยากจะแก้หน้าอกนะคะ หนูก็แนะนำที่ The Art Clinic เลยค่ะทำแล้วปังทุกเคสนะคะ แล้วก็คุณหมอที่นี่นะคะ ไว้วางใจได้แน่นอน เพราะว่าเป็นศัลยแพทย์ทุกคนค่ะ ชิดกว่าชมก็นม The Art